องทุกๆคนอย่างเป็นทางการกันนะครับวันนี้พบกับขิมหรือพี่ขิมติวสอบราชการแน่นอนครับธีมของเราในช่วงนี้ก็จะต้องเป็นของท้องถิ่น ซึ่งจากครั้งที่แล้วปีล่าสุดที่ผมไปสอบท้องถิ่นมา ผมมีโอกาสได้เจอข้อสอบคณิต เป็นข้อสอบคณิตอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างเหมือนกับกพ.ก็คือเรื่องเงื่อนไขสัญลักษณ์ครั้งนั้นที่ออกก็แอบเซอร์ไพรส์เล็กน้อยนะเพราะว่ามันก็เป็นการสอบครั้งแรกของท้องถิ่นของผมเหมือนกันครั้งที่แล้วก็คือครั้งแรกเหมือนกันยอมรับกันเลย เงื่อนไขสัญลักษณ์ของท้องถิ่นจะเป็นอย่างไรวันนี้ผมก็เลยเอาโจทย์นั้นๆแหละมาเล่ามาอธิบายให้พี่น้องฟังเรามาเริ่มกันก่อนดีกว่าเผื่อใครที่มาใหม่ในครั้งนี้ท้องถิ่นในวันนี้ไม่ต้องห่วงผมจะมีปูพื้นฐานเล็กน้อยให้ด้วยเรียนเข้าใจกันแน่นอนครับใครที่มาดูเงื่อนไขสัญลักษณ์กันคลิปแรกพี่น้องครับ ครั้งที่แล้วที่ผมเจอเงื่อนไขสัญลักษณ์ของท้องถิ่นต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเจออยู่2ข้อ2ข้อจริงๆ2เงื่อนไขพี่น้องมาดูตรงนี้ก่อนเงื่อนไขที่1นะเขาบอกมาแบบนี้พี่น้องครับ สังเกตเห็นนะครับว่าเขาให้มาแค่บรรทัดเดียวโดดๆเลยเนี่ย ถ้าบรรทัดเดียวแบบเนี้ยแสดงว่าค่อนข้างง่ายกว่ากพ.นะเนี่ยผมบอกให้เลยว่าเงื่อนไขสัญลักษณ์ท้องถิ่นค่อนข้างง่ายกว่ากพ.ให้เงื่อนไขมา1อันเป็นข้อนี้นี่คือเงื่อนไข เสร็จแล้วพี่น้องครับข้อสรุปที่เป็นข้อสอบจริงๆจะมีอยู่แค่ข้อเดียวนะในวันนี้มีแค่อันนี้แหละจริงๆนะเงื่อนไขมีแค่นี้แล้วก็ข้อสอบมีแค่นี้แล้วจบเลยนะสำหรับข้อนี้แต่ไหนๆก็ไหนๆมาแล้วผมก็ขอเก็งไว้ให้สำหรับครั้งนี้เลยแล้วกัน จะมีจุดเล็กๆน้อยๆที่ผมเอามาหลอกแล้วกันซึ่งก็คือข้อ1และก็ข้อ2ในวันนี้นะพี่น้องนะเพื่อที่จะให้พี่น้องเนี่ยอย่างน้อยก็เก็บคะแนนเงื่อนไขสัญลักษณ์ของท้องถิ่นให้ได้เต็มๆไปแล้วกันจะได้ไม่โดนท้องถิ่นหลอก ไปเสร็จแล้วพี่น้องครับเงื่อนไขข้อที่2ข้อที่2ข้อที่2ถ้าเราสังเกตดีๆนี่ก็จะมาเป็น2บรรทัดอันนี้ก็ค่อนข้างคล้ายกับกพ.และนึกออกไหม เงื่อนไขข้อที่2แต่อย่างว่าล่ะครับข้อสรุปเนี่ยก็ให้มาข้อเดียวแบบข้อเดียวด้วนๆข้อเดียวแบบโดดๆเลยพี่น้องไม่มีอะไรเลยนะแต่ถ้าเป็นกพ.เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีอยู่อีก5ข้อเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะไม่เป็นไรครับในเมื่อมีข้อเดียวเดี๋ยวเราก็จะทำข้อเดียวให้มันเกิดคะแนนขึ้นมากันพี่น้องคราวนี้พอจะรู้แล้วนะว่าข้อสอบท้องถิ่นเงื่อนไขสัญลักษณ์ ถ้าอ้างอิงจากครั้งล่าสุดจะมีอยู่2เงื่อนไขแล้วก็จะมีถามแค่2ข้อเท่านั้นโอเคนะ เรามาเริ่มกันดีกว่า ผมขอถือว่าทุกคนวันนี้น่าจะเป็นมือใหม่กันทั้งหมด มาพี่น้องครับ ข้อที่1เขาบอกว่าตัวเงื่อนไขของเรา A มากกว่าหรือเท่ากับ B boy B boy มากกว่าหรือเท่ากับตัว C มากกว่าตัว H มากกว่าตัว I มากกว่าตัว J พี่น้องครับตัวอักษรทุกตัวพี่น้องอย่าลืมนะครับว่ามันคือตัวเลขเนาะ เงื่อนไขสัญลักษณ์เนี่ยในลำดับที่1นะพี่น้องนะลำดับที่1เดี๋ยวเราจะไปทำการจัดรูปเงื่อนไขกันก่อนผมไม่รู้หรอกว่าปีนี้เงื่อนไขเราอะจะมายากหรือมาง่ายยังไงผมก็จะต้องสอนวิธีการให้พี่น้องไว้ก่อนละกันซึ่งเป็นวิธีที่ค่อนข้าง ลงคงตัวอ่ะการจัดรูปเงื่อนไขผมขอไปไวๆแล้วกันนะครับการจัดรูปเงื่อนไขเนี่ยมีอยู่3ขั้นตอนอันดับแรกก่อนหาเครื่องหมายตระกูลไม่ก่อนครับ ถ้าเกิดมีเครื่องหมายตระกูลไม่เมื่อไหร่นะให้กลับทางแล้วก็ให้เติมหรือตัดเท่ากับนี่ผมมีตารางไว้ให้ดูวิธีการเปลี่ยนเนาะเสร็จแล้วถ้าเราดูดีๆไม่มีเครื่องหมายตระกูลไม่อ่ะอันนี้ไม่ได้ใช้มีเศษส่วนไหม มีเศษส่วนไหมถ้าเราดูดีๆตรงนี้ไม่มีเศษส่วนไม่มีเศษส่วนอ่ะพี่น้องเห็นไหมครับว่าขั้นตอนการทำจริงๆค่อนข้างง่าย พอไม่มีเศษส่วนไม่มีเครื่องหมายตระกูลไม่เราก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันเลย คราวนี้พี่น้องครับ ขั้นที่1เนี่ยมันคือการจัดรูปเดี๋ยวขั้นที่2ขั้นที่3เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทำในโจทย์นะพี่น้องต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าข้อที่1และข้อที่2ตรงเนี้ยเป็นโจทย์ที่ผมคิดขึ้นมาและจะเอามาหลอกพี่น้องถ้าพี่น้องไปกับผมทันถ้าพี่น้องไปกับผมได้ถ้าพี่น้องไปกับผมแล้วเข้าใจตามพี่น้องจะไม่ถูกโจทย์หลอกแน่นอนมีคนบอกหิวแกงจัดไป พยายามเอาคำว่าผ่านมาฝากสนามจัดไปครับผมพี่น้องครับมาเริ่มกันหลังจากที่เราจัดรูปเงื่อนไขไปแล้ว ขั้นต่อไปเป็นวิธีการทำกันนะครับอันดับแรกครับเรามาดูข้อสรุปที่1กันก่อน ข้อสรุปที่1 A มากกว่า H จริงหรือไม่เป็นแบบนี้ครับพี่น้องวิธีการทำของเรานะเขาบอกว่าอย่างไรครับอันดับที่1นะครับให้เราลากนะลากยุบเติมตอบอันดับแรกลาก A H อยู่นี่ลากตั้งแต่ A ไปจนถึง H แบบนี้ ไปแบบนี้นะลากเสร็จพี่น้องครับเราจะมาเขียนเงื่อนไขกันก่อนเงื่อนไขของเราจะได้เป็น A มากกว่าหรือเท่ากับตัว B มากกว่าหรือเท่ากับตัว C แล้วก็มากกว่าตัว H เนาะอันนี้คือลากก่อนนะลาก อันดับที่2ครับคือการยุบ ยุบเนี่ยเวลายุบพี่น้องสังเกตนะครับว่าเครื่องหมายเนี่ยมันมีเยอะ เวลาเครื่องหมายมันมีเยอะๆแบบนี้พี่น้องครับ เราจะต้องตัดตัวเครื่องหมายมันออกโดยอันที่1ครับเครื่องหมายที่แข็งแรงที่สุดก็คือกลุ่มมากกว่าน้อยกว่าอันนี้แข็งสุด และแข็งแรงปานกลางคือมากกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับอันนี้ปานกลาง สุดท้ายอันที่อ่อนแอที่สุดคือเท่ากับนะพี่น้องนะในที่นี้ถ้าพี่น้องสังเกตเห็นดีๆไอเนี่ยมันคือเครื่องหมายที่ปานกลางถูกป่ะแต่ไอตัวมากกว่าเนี่ยมันคือเครื่องหมายที่แข็งแรงที่สุดดังนั้นไอ้เครื่องหมายที่แข็งแรงที่สุดเนี่ยตัวนี้มันจะชนะออกไปนะพี่น้องนะดังนั้นพี่น้องครับเราจะยุบได้เป็นตัว A นะครับมีค่ามากกว่าตัว H ลากเสร็จแล้วนะยุบเสร็จแล้วนะต่อไปพี่น้องครับการเติมตรงนี้เดี๋ยวจำไว้เลยนะ ถ้าเกิดเงื่อนไขเหมือนกับข้อสรุปแล้ว1ตัว อีกฝั่งอนุญาตให้เติมได้แต่เนื่องจากข้อนี้อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกับข้อสรุปดังนั้นไม่ต้องเติมอะไร คราวนี้มาถึงขั้นตอนการตอบพี่น้องครับขั้นตอนการตอบเนี่ยใครที่หิวแกงข้อนี้มาจัดกันเลยอันดับแรกก่อนครับพี่น้องครับ ผมมีเงื่อนไขอยู่ว่าเวลาตอบ ให้พี่น้องเนี่ยครับเอาฝั่งเงื่อนไขเนี่ยนะครับเอาเงื่อนไขก่อนนะ เงื่อนไขเอาเครื่องหมายนะครับเครื่องหมายเนี่ยเงื่อนไขเดี๋ยวเราจะไปทับกับข้อสรุป อันนี้ผมปูพื้นให้เลยนะเงื่อนไขทับข้อสรุปซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าไอตัวเงื่อนไขเนี่ยไอฝั่งเงื่อนไขเนี่ยมันทับหมดนะครับทับหมด เราจะตอบกับมันว่าจริง โอเคป่ะแต่ถ้าฝั่งเงื่อนไขเนี่ยทับได้ บางส่วน เราจะตอบว่าไม่แน่ชัดนะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไอ้ฝั่งเงื่อนไขเนี่ยทับไม่ได้เลยนะครับทับไม่ได้ ถ้าทับไม่ได้เลยเนี่ยเราจะตอบว่าเท็จนะข้อนี้นะถ้าพี่น้องสังเกตดีๆวันนี้เครื่องหมายของเราปื๊ดเป็นแบบนี้ ทับได้หมดเลยถูกไหมครับเนี่ยเอาไอ้อันนี้นะเอาไอ้สีฟ้าๆเนี่ยวืบมาทับปุ๊บนี่ทับได้หมดเลยแบบนี้เราจะตอบว่าจริงนะครับผม ดังนั้นวันนี้พี่น้องครับข้อที่1เราจะตอบกับมันว่าจริงนะครับผมข้อที่2 C มากกว่าหรือเท่ากับตัว J จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกัน C มากกว่าหรือเท่ากับตัว J จริงหรือไม่อันดับแรกพี่น้องเรามาลากกันก่อนนะ C อยู่ตรงนี้นะครับ C อยู่ตรงนี้ J อยู่ตรงนี้ถูกไหมครับพี่น้องอันดับแรกเดี๋ยวเราจะลากนี่ลากมาปุ๊บพอลากเสร็จพี่น้องครับขั้นต่อไปทำอะไรครับพี่น้องขั้นต่อไปคือการทำการยุบถูกไหมคราวนี้พี่น้องครับเวลาทำไวๆพี่น้องมาดูตรงนี้ได้เลยนะ เครื่องหมายมีแต่เครื่องหมายแข็งแรงถูกปะดังนั้นเดี๋ยวเราจะยุบได้เป็นตัว C นะมีค่ามากกว่าตัว J เป็นแบบนี้โอเคไหม ถ้าหนึ่งฝั่งเหมือนข้อสรุปอีกหนึ่งฝั่งก็เหมือนข้อสรุปไปแล้วไม่ต้องเติมนะครับเดี๋ยวอันสุดท้ายเราจะมาทำการตอบกันนะพี่น้องนะ จำได้ไหมครับการตอบผมบอกว่าเงื่อนไขเราจะทับข้อสรุปถูกไหมครับขอสอนะข้อสรุปวันนี้ข้อสรุปของเราพี่น้องครับ มีเครื่องหมายอยู่2อันก็คือมากกว่าแล้วก็เท่ากับเนาะมากกว่าหรือเท่ากับเป็นแบบนี้นะพี่น้องนะเวลาเราลากเนี่ยครับเราจะเอาไอ้ก้อนเนี่ยไปทับนะเดี๋ยวเราไปทับงี้ปึ๊บไปทับแบบนี้ปึ๊บ พอทับเสร็จปุ๊บพี่น้องสังเกตเห็นไหมครับว่าไอ้ตัวเงื่อนไขเนี่ยครับเครื่องหมายเนี่ยเราเอาไปทับได้นะแล้วตัวนี้ก็หมดแล้วด้วยถูกไหมครับไม่มีต้องเอาไปทับอีกฝั่งถูกป่ะเนี่ยตัวนี้หมดแล้วเนี่ย อีอันเนี้ยหมดแล้วถ้าหมดแล้วแบบนี้นะครับพี่น้องเราจะตอบกับมันว่าจริงนะครับผมโอเค เข้าใจกันไหมตามทันกันไหม ปึกมากๆไม่เป็นไรค่อยๆมาดูค่อยๆมาตอบกันนะพี่น้องนะ โอเคข้อนี้เดี๋ยวเราก็จะตอบกับมันว่าจริงนะครับพี่น้องถ้าจริงทั้งคู่แบบนี้เวลาฝน เราจะฝนเลขหนึ่งกันนะมีคนถามว่า กพกับท้องถิ่นยาก ยากพอๆกันไหมถ้าในส่วนตัวนะในฝั่งคณิตศาสตร์หรือเงื่อนไขสัญลักษณ์ ผมรู้สึกว่าท้องถิ่นจะง่ายกว่าหน่อยหนึ่ง โอเคข้อ 1.2 ตอบจริงนะครับพี่น้องครับไปพี่น้องครับไปข้อ 1.3 กัน 2.1 กันดีกว่า 2.1 ผมบอกว่าตัว A เนี่ยมันเท่ากับตัว C จริงหรือเปล่าพี่น้องครับไปดูกัน ตัว A นะมันเท่ากับตัว C จริงหรือเปล่าอ่ะตัว A มีค่าเท่ากับตัว C จริงหรือไม่ลากกันก่อนครับ A อยู่นี่ C อยู่นี่ถูกไหมพี่น้องลากไปปุ๊บเป็นแบบนี้ ผมเอาเงื่อนไขมาเขียนเลยนะครับจะกลายเป็น A เนี่ยมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับตัว B มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับตัว C โอเคปะเดี๋ยวต่อไปขอทำการยุบสักหน่อยพี่น้อง step เหมือนกพเลยถูกไหม step เหมือนเดิมเลยเห็นไหมครับว่าตั้งแต่ A ไปถึง C เนี่ยไอ้เครื่องหมายที่อยู่ขั้นตรงเนี้ยเสี้ยนหนามในจิตใจของเรามันมีแค่เครื่องหมายแข็งแรงปานกลางเท่านั้นดังนั้นตรงนี้ครับตัว A ของผมก็จะยุบแล้วเหลือมากกว่าหรือเท่ากับตัว C โอเคนะเสร็จแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราจะมาทำการเติมกับตอบ หน้าตาเหมือนข้อสรุป2ฝั่งเลยไม่ต้องเติมหน้าตาเหมือนข้อสรุป2ฝั่งให้ตอบได้เลยโอเคไหมครับไม่ยาก พี่น้องครับตอนตอบคราวนี้จำได้ไหมครับอย่างที่ผมบอกว่าเงื่อนไขแล้วก็ไปทับข้อสรุปนะครับ ไอ้เงื่อนไขของเราเนี่ยที่เราคิดกันมาเนี่ย มันมีเครื่องหมายอยู่2อันนะเนี่ยมันมีมากกว่า1อันเห็นไหมเนี่ยมากกว่า1อันและอีขีดขีดแบบนี้รวมกันก็คือเท่ากับถูกปะ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ฝั่งเงื่อนไขไปทับนะพี่น้องนะ ไอ้เท่ากับเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆเราสามารถที่จะพอไปทับได้ถูกปะเนี่ยทับก็คือการที่เอาไปเปรียบเทียบให้มันเหมือนกันเป๊ะเลยเห็นไหมไปทับกันแล้วแต่ถ้าพี่น้องสังเกตดีๆนะว่าพอผมทับแล้วเนี่ยฝั่งเนี่ยผมยังเหลืออยู่อันหนึ่งอะ เหลืออยู่อันหนึ่งแสดงว่าผมเอาไปทับได้แค่ครึ่งเดียวถูกไหมเนี่ยอันนี้ทับได้ ครึ่งเดียวหมดไหมเนี่ยฝั่งนี้หมดไหมสองอันนี้ใช้หมดปะ ใช้ไม่หมดถูกไหมพี่น้องใช้ไม่หมด ดังนั้นถ้าใช้ไม่หมดเราจะตอบกันว่าไม่แน่ชัดนะครับผม โอเคแสดงว่าข้อ 2.1 นะข้อนี้เราจะตอบกับมันว่าไม่แน่ชัด ต่อไปพี่น้องครับไปข้อ 2.2 กันบ้าง 2.2 ถามว่า A น้อยกว่าหรือเท่ากับตัว B จริงหรือไม่ไปดูกันนะ A น้อยกว่าหรือเท่ากับตัว B จริงหรือไม่ไปหากันก่อนเลยพี่น้องครับ A อยู่ไหนครับข้อนี้จะโดนหลอกกันก็โดนแถวๆนี้แหละพี่น้อง A อยู่นี่ B อยู่นี่ถูกปะ แสดงว่าตัวเงื่อนไขเนี่ยผมขอเขียนมาเลยว่าได้เป็น A นะครับมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับตัว B ถ้าสังเกตดีๆนะตัวอักษรเนี่ยหน้าตามันเหมือนข้อสรุปไปแล้ว2ตัวเลยพี่น้อง ดังนั้นพี่น้องครับดังนั้นก้อนนี้ของเรา เป็นอะไรเอ่ยพี่น้องครับดังนั้นก้อนนี้เดี๋ยวผมจะทำการตอบเลยนะครับทำการตอบ เงื่อนไข ทับข้อสรุป คราวนี้ ฟังเงื่อนไขของเราเนี่ยไอ้สีน้ำเงินของเราเนี่ยมีอยู่2เครื่องหมายนะมีเครื่องหมายมากกว่าอยู่1อันและเครื่องหมายเท่ากับอยู่1อัน แต่ฟังข้อสรุปของเราเนี่ยมีเครื่องหมาย2อันเหมือนกันก็คือน้อยกว่าแล้วก็เท่ากับเหมือนกันเลย คราวนี้ผมจะเอาไปทับแล้วนะครับเอาไปทับแล้ว ตัวแรกเท่ากับเนี่ยไปทับกันปุ๊บทับได้ถูกไหมเนี่ยทับกันได้หน้าตาเหมือนกันเป๊ะแสดงว่าก้อนเนี้ยพี่น้องครับทับได้ ทับได้ไป1แล้วนะเดี๋ยวต่อไปเราลองมาลุ้นกันอีกฝั่งแล้วกันปึ๊บทับฝั่งนี้ เห็นไหมปากบานๆไปทางซ้ายมือปากบานๆไปทางซ้ายมือเวลาเอามาทับเห็นแบบว่ามันทับไม่ได้เนี่ยแสดงว่ามันทับไม่ได้นะครับ มันทับได้แค่ครึ่งเดียวอ่ะดังนั้นก้อนเนี้ยเราจะตอบกับมันว่าไม่แน่ชัดนะครับแสดงว่าข้อ 2.2 เราก็จะตอบกับมันว่าไม่แน่ชัดเหมือนกัน นี่ ไม่แน่ชัดเหมือนกันซึ่งถ้าเกิดรวมกันเนี่ยพี่น้องครับไอ้2ข้อนี้เวลามันฝนนะมันจะฝนออกมาเป็นเลข3นะไม่แน่ชัดทั้งคู่ฝนเลข3ไปพี่น้องครับคราวนี้เราก็จะมาสู่ข้อสอบจริงๆของ ท้องถิ่นแล้วโอ้ผมจะเรียกกพ.ประจำของท้องถิ่นนะ ข้อนี้เป็นข้อสอบที่ออกมาตอนนั้นจริงๆเขาถามว่าตัว A มากกว่าตัว J จริงหรือไม่ ไปลุยกัน อ่ะพี่น้องต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดใครแม่นๆ ข้อนี้แทบจะมองแล้วตอบได้เลยถูกปะเพราะว่าอะไรครับลำดับที่1ตอนที่ผมเริ่มทำกันผมจะลากถูกไหม ตั้งแต่ A มาถึง J แบบนี้ลาก ถ้าพี่น้องทำแล้วพี่น้องเข้าใจพี่น้องจะมาขั้นตอนการยุบได้เลยถูกปะ ยุบเสร็จครับเราจะได้ว่า A ครับเครื่องหมายปานกลางกับแข็งแรง A มากกว่า J แค่นี้เลยแล้วหน้าตาเหมือนกันเป๊ะจริงๆแล้วข้อนี้เราจะตอบกับมันว่า จริงนะครับผมเห็นไหมครับพี่น้องครับข้อสอบจริงๆไม่ได้ยากดังนั้นข้อ 3.1 เราจะตอบว่าจริง ต่อไปพี่น้องครับเรามาข้อสอบจริงๆกันนะครับ 3.2 ถามว่า H มากกว่า I จริงหรือไม่ ป่ะพี่น้องครับ H มากกว่า I จริงหรือไม่พี่น้องถ้าพี่น้องเข้าใจกับมันแล้วเนี่ยจริงๆข้อนี้แทบตอบได้เลยไม่ต้องพิสูจน์ด้วยซ้ำถูกไหมครับเนี่ย H อยู่นี่ I อยู่นี่ลากมานี่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะไม่ต้องยุบไม่ต้องทำอะไรเลยแสดงว่าข้อที่2เนี่ยข้อสอบจริงๆในวันนั้นน่ะเราตอบกับมันได้เลยถูกไหมครับว่าจริง แค่นั้นเลยพี่น้องครับเป็นแบบนี้เลย ดังนั้นนะพี่น้องนะไอตัว H มากกว่า I อันนี้ก็ตอบจริงนะก็ถ้าเกิดมาเป็นแบบนี้เราก็ฝนเลข1ไปนะครับถูกต้องกันนะครับพี่น้องครับ เงื่อนไขสัญลักษณ์กพเอ้ยท้องถิ่นง่ายกว่ากพใช่ไหมโดยส่วนตัว รู้สึกว่าใช่ เป็นจริงนะครับใน TikTok ก็บอกจริงคุณเฟียรู้สึกว่าใช่นะรู้สึกว่าใช่เห็นไหมล่ะเพราะผมพิสูจน์ให้ดูไปพี่น้องครับเราลองไปตัวเงื่อนไขข้อที่2กันต่อละกัน เงื่อนไขข้อที่2ก็จะมีความสลับซับซ้อนขึ้นมาเล็กน้อยแต่พี่น้องครับมันก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกันพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกัน ข้อที่1นะพี่น้องนะ เงื่อนไขข้อที่2ข้อนี้เขาบอกว่า A น้อยกว่า B มากกว่า H บวกกับ I ที่เท่ากับตัว E อีกบรรทัดหนึ่งครับ F มากกว่า I น้อยกว่า J มากกว่า A ข้อสรุปที่1เขาถามว่ามีข้อเดียวนะมีข้อเดียวอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกแล้วนะ เขาถามว่า A มากกว่า B จริงหรือไม่ก็ไปลุยกันเลยครับพี่น้องครับนี่เลยครับ A มากกว่า B จริงไหมอันดับแรกลากถูกไหมลาก เวลาลากเนี่ยถ้าเกิดเราไม่แม่นนะเราก็มาเขียนหน่อยละกันว่าไอ้ตัวเงื่อนไขเนี่ย จริงๆมันคือ A นะครับที่มีค่าน้อยกว่าตัว B boy ต้องยุบไหมเราไม่ต้องยุบเลยถูกไหมเพราะว่ามันมีตัวอักษรแค่2ตัวแล้วเครื่องหมายมีอันเดียวไม่ต้องยุบเลยพี่น้อง อันเนี้ยเขาแค่บอกไว้เลยครับว่าตัว A นะมันจะมีค่าน้อยกว่าตัว B ตัว B จะใหญ่กว่า แต่เวลาเราตอบจริงๆพี่น้องครับข้อนี้เวลาตอบ เห็นไหมครับว่าฝั่งเงื่อนไขของเราเดี๋ยวเราจะเอาเงื่อนไขเนี่ยไปทับกับข้อสรุปถูกไหมปึ๊บไปลองไปทับหน่อย ทับได้ไหมครับพี่น้องเห็นปะว่ามันเครื่องหมายคนละอันกันเลยมันทับไม่ได้เลยอะไม่มีฝั่งนี้อันไหนไปทับได้เลยถูกปะแสดงว่าข้อนี้เราจะตอบกับมันว่าเท็จนะครับพี่น้องครับ ง่ายไหม ข้อ 1.1 อันนี้ตอบเท็จนะครับผมเดี๋ยวผมไปเขียนไว้ให้ก่อนตรงนี้ตอบเท็จ ไปพี่น้องครับถ้ามันจะมีข้อที่สลับซับซ้อนขึ้นมาหน่อยก็คือ 1.2 อันเดียว 1.2 เขาถามว่าแล้วตัว H บวกกับตัว F น้อยกว่า E จริงหรือไม่นี่แหละพี่น้องผมถึงจะต้อง ไล่เรียงลำดับวิธีการทำให้พี่น้องก่อนอันดับแรกครับหาตัว H กับตัว E ใกล้ๆกันก่อนละกันนี่เห็นไหมมี H อยู่นี่มี E อยู่นี่อยู่ใกล้ๆกันปุ๊บเป็นแบบนี้ ผมขอเขียนเงื่อนไขก่อนเลยนะครับผมจะเขียนได้ว่าตัว H บวกกับตัว I จะมีค่าเท่ากับตัว E ถูกปะนี่ลากเสร็จแล้วนะลากเสร็จแล้วก้อนนี้ลาก ต้องยุบไหมพี่น้องต้องยุบไหมครับผมถามอันดับแรกต้องยุบไหม สังเกตตรงนี้หลายคนมักจะพลาด ไอ้สิ่งที่เราจะยุบเครื่องหมายเนี่ยเครื่องหมายที่เราจะยุ่งกันมีอยู่แค่3อัน คือมากกว่าน้อยกว่า มากกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับและก็เท่ากับ ไอ้ทั้งหมดเนี่ยพี่น้องครับเขาเรียกว่าเครื่องหมายแห่งการเปรียบเทียบ เครื่องหมายแห่งการเปรียบเทียบ ดังนั้นพี่น้องครับหลายคนมักจะคิดว่าเครื่องหมายบวกเนี่ย จะยุบด้วยบวกไม่เกี่ยวนะบวกเป็นการบอกว่า2ตัวนี้มันรวมกันแค่นั้น โอเคป่ะอย่าลืมว่าอักษรเนี่ยมันคือตัวเลขแค่นั้นอ่ะต่อไปพอมันไม่ต้องยุบเนี่ยข้อนี้ไม่มีเครื่องหมายแห่งการเปรียบเทียบให้ยุบก็ไม่ต้องยุบ ดังนั้นต่อไปครับพี่น้องครับอีกอันหนึ่งเนาะอีกอันหนึ่ง ถ้ามันเหมือนกับข้อสรุปแล้วหนึ่งฝั่งอีกฝั่งอนุญาตให้เติมได้ถูกไหมอย่างที่ผมบอกอ่ะพี่น้อง ไปเติมกันเดี๋ยวผมขอเลื่อนไปตรงนี้นิดหนึ่งแล้วกันนะเลื่อนไปตรงนี้นิดหนึ่ง ต่อนะสิ่งที่อยากจะเติมลงไปเราก็อยากจะเติมไอ้ตัวที่หน้าตามันเหมือนกับโจทย์นี่แหละเติมมันลงไปก็คือ h บวกกับ f พี่น้องครับคราวนี้มีหลายคนพอถึงตรงนี้แล้วเริ่มงงว่าจะเปรียบเทียบกันยังไงวะผมอยากให้พี่น้องดูแบบนี้ให้ออก ต้องบอกก่อนว่าไอตัวอักษรทั้งหมดมันคือตัวเลข นี่มันคือตัวเลขนะ ดังนั้นเนี่ยพี่น้องครับพี่น้องนึกภาพตามก่อนตัว h กับตัว h เนี่ยมันก็ต้องเป็นเลขเดียวกัน แต่ผมไม่รู้หรอกว่ามันคือเลขอะไร ผมขอให้มันเป็นเครื่องหมายวงกลมแล้วกัน มันเป็นวงกลมที่เท่ากันแล้วกันโอเคไหมมันเป็นวงกลมที่เท่ากัน คราวเนี้ย มันจะโดนบวกมันจะโดนบวกบวกคือการรวมถูกไหม สองคนเนี้ยมันก็มีตังเท่ากันนะแต่ตัวต่อไปครับพี่น้องครับ ตัว F กับตัว I ใครจะใหญ่กว่ากัน บังเอิญเคยมีการบอกเอาไว้ว่าตัว F เนี่ยมันมากกว่าตัว I นะเว้ย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าผม ขอเขียนเป็นวงกลม แสดงว่าตัว F ก็จะต้องเป็นวงกลมที่ใหญ่กว่าตัว I ถูกปะ ดังนั้นก้อนเนี่ยครับพี่น้องครับตัว F ก็จะใหญ่กว่าตัว I ปุ๊บ ถ้าพี่น้องสังเกตดีๆเนี่ยไอคนที่คนแรกเนี่ยมันมีตังเท่ากัน แต่พอมันได้เพื่อนมาบวกเนี่ยถ้าเพื่อนคนไหนมีตังเยอะกว่าแก๊งนั้นก็จะชนะไปเลยถูกไหม ดังนั้นพี่น้องครับก้อนนี้มันก็เลยส่งผลให้ตัว H บวกกับตัว F มีค่ามากกว่า H บวกกับ I และทีนี้พี่น้องครับมันก็ถึงขั้นตอนการยุบอีกสักหนึ่งที เห็นไหมครับพอมีเครื่องหมายแห่งการเปรียบเทียบมา2อันเราก็ต้องทำการยุบแต่สิ่งที่เราจะยุบครั้งนี้ก็จะเหลือแค่ว่า h บวกกับ f จะมีค่าเป็นไง มากกว่าคือเครื่องหมายแข็งแรงถูกปะเอามากกว่าตัว e ครับพี่น้องเราก็จะได้หน้าตาเหมือนกับข้างบนเป๊ะๆเลยถูกไหมเหมือนกัน แต่บังเอิญคราวนี้สุดท้ายมาถึงขั้นตอนการตอบ เอาเครื่องหมายตัวนี้แหละเนี่ยเราทำไล่ลงมาก็เอาตัวนี้แหละเอาเครื่องหมายไปทับเนี่ยถามก่อนว่าทับกันได้หรือเปล่าพี่น้องครับทับกันได้หรือเปล่านี่ ปุ๊บนี่เห็นป่ะว่ามันทับกันคนละทางอ่ะแสดงว่าทับไม่ได้นะถ้าทับไม่ได้ก้อนนี้เราจะตอบกับมันว่าเท็จนะครับผมเป็นแบบนี้นะดังนั้นพี่น้องครับข้อนี้เราก็จะตอบกับมันว่า เท็จนะครับนี่ตอบกับมันว่าเท็จ เวลาฝนนะครับเราก็จะฝนเลข2นะเป็นแบบนี้นะครับหมดแล้วครับพี่น้องครับเงื่อนไขสัญลักษณ์ของท้องถิ่นจะมีอยู่แค่นี้ถามว่ามีแค่นี้มันน้อยไหมก็ต้องตอบก่อนว่าอ่ะจะบอกว่าน้อยก็น้อยแต่พี่น้องคิดดูนะมันเป็นการน้อยที่แบบว่าเราแทบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยอะ เราได้คะแนนแบบมาแทบจะฟรีๆเลยด้วยซ้ำถูกปะ นี่แหละผมก็อยากให้พี่น้องอะครับอย่าทิ้งกับมันเงื่อนไขสัญลักษณ์ของท้องถิ่นนะพี่น้องนะอย่าทิ้งกับมัน